ไหนๆคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าพยายามหาสินทรัพย์เพื่อการลงทุน ตลาดหุ้นขึ้นแล้ว
ใช่
ตอนนี้มีสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่กำลังขายพันธบัตรรุ่นเราไม่ทิ้งกัน
โอ้นี่เรื่องใหญ่นะถ้าคุณจำได้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เรารู้และรู้จักและทำความเข้าใจได้ดีของภาคประชาชนตั้งแต่แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยลงนะครับแล้วก็เป็นแหล่งหนึ่งในการที่สร้างรายได้ให้กับคนที่ต้องการเงินออม
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือตอนนี้คนมีเงินออมนี้นาเชื่อว่ามีนะคะ
นะครับ
แต่ว่าอยากจะลงทุนในสินทรัพย์ที่ต้องบอกทุกคนต้องเผื่อเรื่องของความเสี่ยง ทุกคนก็บอกอะไรที่ play safe ได้ แล้วก็ดูแล้วมั่นคงก็คือรัฐบาลนี่แหละมั่นคงสุดแล้ว
ครับ คือมันเป็น risk free ไง
ใช่ค่ะ
นะครับมันเป็น risk free คือเวลาเราพูดถึงพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยคือ
คือ
risk free ไม่มีความเสี่ยงแล้วบอกก่อนเลยนะฮะ
โอ้ค่ะ
เสี่ยงต่ำกว่าที่คุณไปฝากแบงก์อีกนะ ไม่เหมือนหุ้นกู้ที่เราคุยกันนะ
จริงค่ะ ดังนั้นเนี่ยคือมันก็เลยต้องมีการเปรียบเทียบกัน และคราวนี้โอ้โหดอกเบี้ยจูงใจสุดๆ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดให้ฟังนะคะ
ครับ
เพราะเริ่มขายวันนี้วันแรก วันนี้เราไปดู DW กันก่อนค่ะ DW มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ในกระดาน 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดนะคะ ในอันดับแรกนะคะ เป็น SPRC นะคะ ในสัญญา 1342006A บวกมาถึง 400% เป็นกลุ่มธุรกิจนะคะ
ครับ
โอ้โห SPRC โรงกลั่น Star Petroleum หรือเปล่านี่นายไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะคะก่อนหน้านี้จำได้ไหมคุณเอกมีปัญหาเรื่องการลงบัญชีไปขาดทุนเรื่องการแฮกเกอร์
อ่า ครับ ครับ
แล้วตอนนี้โอ้โหขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหนี่ราคาไล่กันน่าดู และยังมีศรีตรังด้วยนะคะ ในสัญญา 1342006A บวกมา 66.67% ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตาม DW ได้ที่ Line @DW13 หรือว่าไทยวันก็ได้นะคะ
ใช่ครับ Star Petroleum ก็เป็นโรงกลั่นแต่ตัวแม่ไม่ขยับเลยนะเก็งกำไรตัว DW อย่างเดียว
ใช่เอาเหรอคะแสดงว่า
แปลกมาก
ตรงนี้อาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นขาขึ้นสำหรับ DW หรือเปล่าอันนี้ต้องบอกเลยนะคะส่วนใครที่ตอนนี้อยากจะลงทุน
ครับ
อยากจะเอาเงินออมซึ่งต้องบอกว่าต้องเงินเย็นมากๆ เพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลรอบนี้เราไม่ทิ้งกันรุ่นนี้สำหรับคนที่ออมแล้วต้องมีเงินเย็นจริงๆ
ครับ
เพราะมัน5ปี10ปีคุณเอก
ใช่แต่ผมเห็นด้วยนะคือมันจะเป็นแหล่งหนึ่งในการที่เป็นช่องทางอ่ะคุณต้องนึกถึงคนที่อยู่ในวัยไม่ได้วัยทำงานแล้ววัยเกษียณนะครับแล้วมีเงินเหลือคุณบอกเขาว่าเฮ้ยคุณจะให้เขาไปฝากเงินอย่างเดียวหรือให้เขารับความเสี่ยงเขาไม่รับความเสี่ยงนะ
ยังไงคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วฝากเงินอย่างเดียวคุณอย่าลืมว่าตอนนี้เรามีสถาบันประกันเงินฝากในที่สุดแล้วเนี่ยมันแค่แบงก์ละล้านนะครับต่อคนเพราะฉะนั้นแต่พันธบัตรเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นช่องทางในการออกของประชาชนแต่ก่อนที่จะคุยเลยนะ
อ๋อจริงน้อยมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคุยเลยต้องคุยเลย
คุยเลยไหม
คุยเลยค่ะคือต้องบอกว่าพันธบัตรรุ่นนี้มันพิเศษมากๆเพราะว่าออกมาภายใต้พรก.กู้เงิน 1.1 ล้านล้านบาทอันนี้เป็นฝั่งของรัฐบาลนะคะความจริงคือเกือบ2ล้านล้านบาทแล้วรอบนี้ออกมาวงเงินคือ
ใช่ ครับ
50,000 ล้านบาทอย่างที่บอกแบ่งเป็น2ชุดด้วยกันก็คือชุด5ปีกับ10ปีคุณเอก
คือ ใช่ครับ
คือชุด5ปีแน่นอนว่ามันเป็นอัตราดอกเบี้ยขั้นบันไดหมดเลยนะคะเขาก็จะไล่ตั้งแต่ปีที่1ปีที่2 3ปีที่4ปีที่5แต่สุทธิแล้วค่าเฉลี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ที่
ครับ
3.40% คุณเอก
ซึ่งถือว่าไม่น้อยเมื่อเทียบกับ risk free นะผมต้องย้ำนะเมื่อเทียบกับ
ใช่ค่ะ
risk free นะ
ขณะที่ 10 ปีนะคะเฉลี่ย
ครับ
3% ก็จะขั้นบันไดเหมือนกันนะคะเพราะว่าปีที่
ครับ
10 จะได้ 4% สูงสุดเลยขณะที่
ครับ
5 ปีนี่ปีที่ 5 ได้ 3% ลองมาเปรียบเทียบมาคุณเอกคือทางกรุงเทพธุรกิจนะคะมีการทำเป็นตัวเลขจำนวนซื้อสมมุติว่าใช้เงิน 1,000 บาท
ครับ
เงิน 10,000 บาทเงิน 100,000 บาทและเงิน 1 ล้านบาท
ครับ ครับ ครับ
จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อย่างไร
เป็นยังไงฮะ
ถ้า 1,000 บาทในรอบอายุ 5 ปีคุณได้ดอกเบี้ย 2.4% ก็ได้มาดอกเบี้ยนะคะ120 บาท
ครับ
ขณะที่ 10 ปีก็จะได้ดอกเบี้ยมา300 บาทต่อเงิน
ครับ
1,000 บาทในการลงทุนดังนั้นก็ทวีคูณเข้าไปเวลาลงทุน
ครับ ครับคือต้องเล่าให้คนที่ติดตามบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมดอกเบี้ยมันน้อยคือต้องเปรียบเทียบอย่างนี้นะฮะ
ไม่น้อยนะ ค่ะคุณเอก
เปรียบเทียบว่าเนี่ยมันเป็นพันธบัตรรัฐบาลซึ่งมันไม่มีความเสี่ยงเลยนี่ข้อแรกข้อที่2ถ้าคุณไปดูพันธบัตรทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าผลตอบแทนขนาดนี้ถือว่าคุ้มมาก
ไม่เพียงแค่ทั่วโลกคุณเอกเทียบกับพันธบัตรในประเทศไทยตอนนี้ที่ซื้อขายในตลาดรองนะคะตอนนี้ถ้าเป็นพันธบัตรรัฐบาลที่ประกาศออกมาเนี่ย5
ถือว่าคุ้มมาก ใช่
ปี 0.801%
ครับ ใช่
10 ปี 1.253% นั่นเท่ากับว่าตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลเราไม่ทิ้งกันต้องรุ่นนี้เลยนะคะมากถึง3เท่า
และเขาเหมือนออกมาช่วยประชาชนสิ่งที่ผมจะกลัวต่อไปคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
เขาจะแบ่งเอาแบ่งเขาจะแบ่งให้จองใช่ไหม
เอาแบ่งก่อนจองก่อนคือเขาจะเริ่มขายตั้งแต่วันนี้วันแรกนะคะแต่ว่าเป็น3กลุ่มกลุ่มแรก14พฤษภาคมถึง 20พฤษภาคมสำหรับกลุ่มผู้สูงวัยคืออายุ60ปีขึ้นไป
วันนี้วันแรกนะฮะย้ำ ครับ ครับ ครับ
ใครรู้ตัวว่าเกิดช่วงประมาณ 2413 เนี่ย <laughs> ไปได้เลย
ไม่ใช่13ดิ
13
13 60มันจะ 13ได้ไงมันต้อง
โอ้ 60 เอา 2,000 2,500 2,003 นะคะ
2,300 2,500 2,300แหมตกใจเลย 13
ขณะที่ <laughs> ขอโทษค่ะขณะที่กลุ่มที่2นะคะคือ21นะคะถึง27พฤษภาคมนะคะประชาชนทั่วไปค่ะสามารถไปลงทุนได้แต่ว่ามันจะมีส่วนต่างก็คือว่าถ้าเกิดกลุ่มแรกซื้อไปเยอะก็จะเหลือส่วนต่างมาขายให้กลุ่มที่2 แล้วกลุ่มที่2ซื้อไปเท่าไหร่ก็จะตกมาที่กลุ่มที่3ก็คือ28พฤษภาคมถึง10มิถุนายนเป็นนิติบุคคลแล้วซึ่งไม่จำกัดจำนวนซื้อแต่ว่า2กลุ่มแรกเขาจะจำกัดจำนวนซื้อคือขั้นต่ำ
ครับ ใช่
1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน2ล้านบาท
ครับถามนิดหนึ่งเฉพาะกลุ่มแรกกับกลุ่มที่2กลุ่มที่3ผมไม่เป็นห่วงเขาเพราะเป็นนิติบุคคล
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาให้ใครขาย
ให้ธนาคารผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร4แห่งนะคะธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์กรุงไทยและธนาคารกรุงเทพนั่นหมายความว่าประชาชนน่าจะเข้าถึงได้หมดแล้วคุณเอก
คือ ครับผมย้ำไว้ก่อนเลยนะมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้นี่ฝากกระทรวงการคลังด้วยนะ
ค่ะ
เรื่องนี้กระทรวงการคลังเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมขอฝากด้วยนะครับมันมีข่าวมาบอกว่ามีการล็อกโควต้าไว้แล้วคนที่ล็อกโควต้านะครับไม่ว่าเป็นพนักงานของแบงค์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ว่าคุณจะเป็นใครเนี่ยนะฮะคุณต้องนึกถึงว่าคนที่เขาเดือดร้อน
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะคนที่อายุ60ขึ้นไป นะครับและเกษียณอายุไม่มีรายได้มีแต่เงินก้อนสุดท้ายเพราะฉะนั้นต้องช่วยดูแลเรื่องนี้นะครับเพราะไม่ใช่มีข่าวมีคนเดินเข้าไปถามนะเต็มแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะแล้วมีเสียงกระซิบบอกว่าเขาล็อกไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้เนี่ย
เขาจะล็อกได้ไงนี่รัฐบาลออกมาช่วยเหลือประชาชน
ถ้าล็อกเนี่ยน่าจะมีหลายช่องทางถ้าไม่ผ่านกระทรวงการคลังก็ต้องผ่านแบงก์แล้วล่ะ <laughs>
ผมไม่เชื่อกระทรวงการคลังล็อกเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าใครล็อกแต่ว่าต้องให้ทางกระทรวงการคลังช่วยส่องดูแล
ค่ะ
คือเหมือนคุณออกนโยบายมาดีเนี่ยออกแพ็กเกจมาดีนะครับเพื่อจะช่วยเหลือคนที่มีเขาเรียกต้องการเงินมีเงินออมนะครับแต่ปรากฏว่าพอไปถึงระดับฟังก์ชันเสร็จมีคนตัดนโยบายของคุณอ่ะ
ค่ะ มีเงินออม ค่ะ โอ้อันนี้ไม่ดีนะ
อันนี้ต้องเอาให้
อย่าทำด้วยอย่าทำด้วย
หนึ่งห้ามทำด้วยนะครับและสองไม่ใช่แบบโอ้โหเอาชื่อของคนแบบพวก
ค่ะ
high net worth ของแบงก์อ่ะ
มานะ
มา 10-20 คนแล้วก็จริงๆเงินคนเดียวเนี่ยอันนี้ผม
ความจริงเนี่ยมีเปรียบเทียบด้วยเดี๋ยวมาดูกับเงินฝากแล้วกันคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอาถ้าเทียบกับเงินฝากเป็นยังไงเพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยทั้งพันธบัตรทั้งเงินฝากมันเสียค่าเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของภาษีอยู่แล้วนะคะภาษีเนี่ย
คือต้องเช็คอะฮะ ครับ ครับ ครับ
15% เหมือนกันเงินฝากนี่เทียบกับแบงก์พาณิชย์ตอนนี้นะคุณเอก
ครับ
12 เดือน 24 เดือน 36 เดือนก็คือ 1 ปี 2 ปีแล้วก็ไปถึง3
ครับ
ปีแล้วมีถึง 60 เดือนด้วยก็คือ 5 ปีเลยนะคะ เรทต่ำมากคือดอกเบี้ยตอนนี้ก็คือ 1.75 ถึง 0.75
คือพูดง่ายๆคือพันธบัตรรุ่นนี้เนี่ยไอ้รุ่นเราไม่ทิ้งกันเนี่ยคุ้ม
เอาคุ้มนะ
น่าลงทุนสำหรับคนที่มีเงินออมผมบอกเลยฟันธงเลยและเป็น risk free ซื้อได้เลย
<laughs> ค่ะ ซื้อได้เลยเหรอ
แต่ไม่ใช่ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยนะและใครบอกว่าโควต้าเต็มเนี่ยนะช่วยแจ้งมาด้วยแจ้งมาใน
ค่ะ
Facebook กรุงเทพธุรกิจก็ได้ฐานเศรษฐกิจก็ได้
อ๋อดีเลยค่ะหรือตอนนี้ใครสนใจเนี่ยไปอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วดูเราด้วยก็ไลน์มาบอกเดี๋ยวเราจะได้ไปถามแบงค์ 4 แบงค์ด้วยนะ
ใช่ใช่เราจะไปถามสี่แบงค์ว่าอยู่ดีๆมันหมดเลยได้ไงทำไมเต็ม
ทำไมเต็ม <laughs> เอาละค่ะ